ภาษาในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก คุณต้องสื่อสารกับจิตใต้สำนึกให้ชัดเจน คุณต้องเลือกใช้ภาษาให้ถูกต้อง ในการสั่งจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกไม่รู้จักคำว่าไม่ เพราะจิตใต้สำนึกรับข้อมูลเป็นภาพและความรู้สึก หากคุณอยากสื่อสารกับจิตใต้สำนึกให้ถูกต้องในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าหากคุณต้องการคู่ชีวิตที่ดี จริงใจ คุณชอบแบบไหน ให้สื่อสารกับจิตใต้สำนึกไปตรงๆแบบนั้น โดยที่คุณไม่ต้องใช้คำว่าไม่ เพราะถ้าคุณสื่อสารไปว่า ไม่ชอบคนสูบบุหรี่ ภาพคนสูบบุหรี่จะผุดขึ้นในความคิด และจิตใต้สำนึกรับรู้ผ่านภาพ เขาก็จะเห็นภาพคนสูบบุหรี่ ภาษาในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกสำคัญมาก เพราะอะไรก็ตามที่คุณพูด คุณคิด หรือคุณรู้สึก เท่ากับว่าคุณกำลังสร้างสิ่งนั้น คุณต้องใช้ภาษาให้ถูกต้อง และต้องทำซ้ำๆให้บ่อยที่สุด ยิ่งคุณใช้ความถี่มากเท่าไหร่ ความสำเร็จที่คุณต้องการ มันก็จะเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นเท่านั้น ความถี่มาก หมายความว่าคุณสั่งจิตใต้สำนึกตัวเอง ด้วยถ้อยคำและความรู้สึกเดิมบ่อยๆ ยิ่งบ่อยเท่าไหร่ ความเชื่อก็จะเกิดขึ้นเร็วเท่านั้น และเมื่อจิตใต้สำนึกเชื่อ จิตใต้สำนึกจะจัดหาสิ่งที่คุณต้องการมาให้ ที่สำคัญ คุณต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณต้องการมันต้องเกิดขึ้น คุณต้องมีอารมณ์ ความรู้สึกเข้มข้น รัก และศรัทธาในสิ่งที่คุณต้องการ ยิ่งคุณมีความรู้สึกเข้มข้นมาก พลังดึงดูดก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น แล้วควอนตัมในร่างกายจะตื่นขึ้นมาเร่งกระบวนการในการสื่อสาร หรือออกคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึก เพื่อจิตใต้สำนึกจะได้ส่งคำสั่งไปยังสมองอีกทอดหนึ่ง เมื่อนั้นสมองซึ่งเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์ ก็จะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเที่ยงตรง คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการ ซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นอัตโนมัติ จนบ่อยครั้งที่คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างช่างเกิดขึ้นอย่างง่ายดายมาก เทคนิคพิเศษสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มีศักยภาพสูงสุด วิธีต่อไปนี้นับว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีศักยภาพอย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องของการสั่งจิตใต้สำนึกที่ต้องอาศัยกลวิธี หรือกระบวนการเล็กน้อย แต่มีการทดสอบมาแล้วว่าได้ผล เช่น หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็อาจทำได้ดังนี้คือ ให้เอามือทั้งสองข้างจับลำคอตัวเอง แล้วพูดออกเสียงดังๆว่า ฉันตัดสินใจที่จะเป็นคนใหม่ที่มีวินัยและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นับจากนี้ ฉันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่มั่งคั่งร่ำรวย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จงทำแบบนี้ทุกวัน วันละ3 ครั้ง คือ เช้า กลางวัน เย็น ติดต่อกัน10 จะเห็นได้ว่าวิธีการต่างๆในการออกคำสั่งจิตใต้สำนึกเพื่อความสำเร็จไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไร มันง่ายๆแค่นี้จริงๆ ไม่ต้องไปเสาะหาวิธีการลึกลับ หรือต้องอาศัยขั้นตอนมากมาย อะไรที่ยุ่งยากมักไม่ค่อยได้ผล สิ่งที่เรียบง่ายต่างหากที่แก้ปัญหาทุกอย่างได้ เพียงแค่ทุกกิจกรรมที่คุณทำ ขอให้คุณถามตัวเองก่อนเสมอว่า คุณรู้สึกดีกับสิ่งที่กำลังจะทำหรือไม่ ถามจิตใต้สำนึกก่อนเสมอว่า คุณมั่นใจแค่ไหนว่าสิ่งนี้มันใช่ หากคุณตั้งใจฟังคำตอบจากภายใน คุณจะได้ยิน นี่คือกระบวนการพูดคุยกับจิตใต้สำนึกตนเอง สิ่งสำคัญคือ คุณต้องสื่อสารไปยังจิตใต้สำนึกของคุณอย่างตั้งใจจริงๆ โปรดจำไว้ว่า หากคุณต้องการสิ่งใด มิใช่แค่อาศัยกระบวนการ คิด จดจ่อ แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่คุณต้องใส่ความรู้สึกอย่างลึกซึ้งลงไปด้วย คุณต้องทำให้ตัวเองเชื่อ ทั้งๆที่ในขณะนั้นมันไม่มีอะไรที่น่าจะเชื่อว่าเป็นไปได้ ซึ่งต้องอาศัยการคิดซ้ำๆ การพูดซ้ำๆ การเสแสร้ง หรือแม้กระทั่งทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจเรียกว่าการหลอกตัวเอง ก็จำเป็นต้องทำ ต้องไม่ลืมว่าเราสามารถคิดถึงทุกสิ่งที่เราต้องการได้ทั้งหมด แต่หากเราไม่รู้สึกจริงๆกับสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก็จะไม่สามารถส่งคลื่นสั่นสะเทือนของพลังงานไปในแนวเดียวกับความปรารถนาได้ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เมื่อคุณอยากได้สิ่งใดจริงๆ คุณก็จะได้สิ่งนั้น นี่คือกฎ เมื่อคุณมองหาสิ่งใด หากคุณอยากเห็นมันจริงๆ สิ่งนั้นจะปรากฏตัวออกมา นี่คือธรรมชาติของการเกิดขึ้นของสรรพสิ่ง ไม่มีข้อยกเว้น และไม่มีวันผิดพลาด ที่สำคัญ คุณต้องอยากได้มันจริงๆ หรือหากคุณอยากจะเป็นคนเช่นไร คุณต้องอยากเป็นคนเช่นนั้นจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้ว คุณเลือกสิ่งนั้นเป็นลำดับแรกของชีวิต คุณตั้งใจว่าจะทำมันก่อนอย่างอื่น คุณใส่ใจและอุทิศเวลาและทรัพยากรทั้งมวลให้กับมัน แล้วคุณก็จะได้มา คุณจะได้เป็นและได้รับในสิ่งที่ต้องการ จะเป็นและต้องการได้รับทุกอย่างเลย คุณต้องเชื่อว่ามีพลังงานชนิดหนึ่งดำรงอยู่ นี่คือเป็นหัวใจของจักรวาล บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าสนามจิต อาจเป็นเรื่องไม่ง่ายนักที่จะเข้าใจในทันทีสำหรับคนที่เพิ่งศึกษาเรื่องแบบนี้ แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่จะเรียนรู้ ขอเพียงฝึกเปิดใจให้ยอมรับว่าในจักรวาลรอบตัวเรา มีพลังงานชนิดหนึ่งดำรงอยู่ ซึ่งมันมีอยู่จริงๆ พลังงานนี้มีอำนาจ มีพลังและยิ่งใหญ่มาก มันสร้างให้คุณได้ทุกอย่าง มันเป็นผู้รับคำสั่งและรับใช้คุณ มันคือหุ้นส่วนที่ทำงานแทนคุณ มันคือผู้จัดการที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถทำให้คุณได้ทุกเรื่อง คุณร้องขอสิ่งใด พลังงานชนิดนั้นทำให้คุณได้ ขอเพียงอย่างเดียว คุณต้องรู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ เสมือนว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ในตอนนี้ก็คือสิ่งที่คุณต้องฝึกฝน